รถมันเป็นอะไรวะเพื่อน เย้
ลงยังวะลงไปแล้ว
ขับรถออกขับรถออก ตรงนั้นเหมือนขับรถออกเลย เข้าเข้าชิดแม่งเลยก็ได้นะ ขวาไม่ยิง
มาไม่ไม่
มันยังมีตัวเหลือวะ
บอมชิด
เนี่ยพี่มาดูอยู่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ตายเพื่อนมีตายแล้ว
ออกไปไหนวะ
เปลี่ยนนะขอเปลี่ยนน้ำมันจะหมด
รถมุดซ้ายนะมุดรถมุดซ้าย
ตายตายกลางถนน
คูเป้คูเป้
มันเดียว
สองคัน
เอาไปฟูดได้นะเอาไปฟูดได้
เฮ้ยบิ๊กฟูได้นะเว้ยคันหลังอะ
เฮ้ยสามคันนะสามคันนะนี่กูคันท้าย
เฮ้ย เอาที่นี่ไป
อืมบาเซีย
บิ๊กฟูไปไหนวะ
เฮ้ยเป็นคูช้าด้วยยิงได้นะ
เอ้ยฟูชานะเว้ยซ้ายซ้ายซ้าย
บิฟูดจอดบิฟูดจอด หลังต้นไม้หลังต้นไม้
เจ็บเจ็บเจ็บเออ
ลองก็
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
ฝุ่นก็หมดอ่ะเดี๋ยววนไปทำให้
ดาเซียหลุดไปไกลแล้ว
เพื่อนมันไปต่อว่าไง
ดาเซีย เจ็บมากดาเซียไปไหนแล้วไม่รู้
ระวังหลังเขาด้วย
หาตู้ไฟก็ได้นะตู้อื่น
ศพมีน้ำมันปะวะเริ่มดูเลย
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยมันหนีมาอยู่บ้านนี้ปะวะมาฟ้ามีรถส้มด้วยเดี๋ยวดูก่อนถ้ามีดาเซียสีขาวใช่เลย
นะเป็นสีขาวของอีกตี้อ่ะ หวานเลยนะ
หวานนี่
ใช่ปะ
เห็นแค่รถส้มจอด
วน วนขึ้นไปเอาบนเขาก่อนก็ได้นะ
เห็นแค่รถส้มจอดโกดังตัวหนึ่งอ่ะเออเอามันขวางกันมา
มันมีรถส้มนี่ตี้มันอ่ะ
วนขึ้นไปเอาบนเขาก่อนนะ
ใช่แต่มีรถส้มจอดอยู่โกดังอยู่
ส้มดาเซีย
อยู่ในโกดังเลยอะตัวหนึ่งแน่ๆ
มาเอาเขาอ่ะนะ
เออ
อืมมาละ
ถ้าทรงเงียบๆว่าใช่อ่ะ
บนเขาไม่มีคนเล่นอ่ะ
สโมกขึ้นสิบสองหลัง
ไอ้บ้านขวาตัวหนึ่งไว้บ้านขวามาสองตัวละ ขวาตัวบ้านใหญ่ตัว
ต่อไม่ใช่ละตีกันละ
โกดังตัวนี่
มันใหญ่สองตัว
ใช่ปะโกดังตัวที่ใครบอกอ่ะ
มัน เออมันใหญ่สองตัว
เออสามตัวตีใหม่ ตัวนี้ยิงอยู่ไหนวะ
หน้าประตู
マークに向かって。
สองตัวหนึ่งบ้านใหญ่สองตัวแล้วก็โกดังตัวหนึ่ง เกือบจะน็อกได้ดูข้างหลังนะ กระตกชิบหายข้างหลัง
เออตก
เครื่องก็ร้อนนิดหน่อย
前方に敵がいるよ。
มาถึงสอง
เฮ้ยรถบุกเข้า
เฮ้ยรถรถมูอยู่นะเบอร์ตี้นะ
เข้าดิครับผ่าน เฮ้ยหลุมซ้าย
เอ้ยตัวสองชั้นวิ่งไปบ้านเล็กนะ
เข้าไปแล้วตั้งแถวเหมือนเดิมนะค่อยๆเข้าทีละคนนะ
เฮ้ยไม่ใช่วะโอ้ยไอสัตว์
เอ้ย ยังอยู่
ไม่ใช่ตัวสองชั้น
มันโดดวะ
มีวิ่งอยู่บ้านเล็กตัวหนึ่งอะ
แมนแตะเลยปะ
ขึ้นรถ
จะได้จะได้
แต่ได้แต่ได้ เออวนมาทำฝั่งกูสวย
รถทำหัวแตก ตัวรถหัวแตก
ต้องสองชั้นน็อกเนอะ
นี่
ทีมสองชั้นก็ได้นะพี่
ค่อยๆเข้าทีละคนนะ
อืม
ที่มันปิดคิวกันแล้วค่อยเล่น
พร้อมปะ
คนเล่นแต่พอนะ
พร้อมพร้อม
ไม่พี่เอาแล้วไอ้ตัวนี้เฮ้ยมีอีกตัวนึง
เล่นกันเลยไปเล่นกันเลยนะหายไปยิง
โกดังตัวหนึ่งอะ
ได้เลย
โดดออก
เจอแล้ว
เดี๋ยวก็ได้
ชิดชิดชิดหลังนี้หลังนี้ตัวนี้พี่แมน
มาชิ้นนะชิ้นนี้นั่นโร
ไม่วิ่งมาแล้ว
ทำได้อยู่ผมได้อยู่
น่าชิดน่าชิดน่าชิด
เลี้ยวขวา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 
เจ็บเจ็บ
หมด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 
เฮ้ย ไอ้เหี้ยดับหลุดหลายโทยสัตว์
เอออะแดปรูดไอ้เหี้ย
แต่แต่หลุดปะไหนไอ้เหี้ยเสียงตัดไอ้สัตว์
ยีแม่งกระตุกไม่ใช่จังหวะยิง
ระยอง
เฮ้ยรถมาบนหัว
ไอ้รถรถมาบนหัว
ใครปะ
เออรถรถแลมโบอะ
เออ
ตีใหม่ตีใหม่มาบนหัว
รถดอมด้วย
อ๋อไอ้เหี้ยวงเรา
โอ้ไม่ตกอ่ะ
อะไรอ่ะมันไปไหน ล็อกบนเนินให้หน่อยเดี๋ยวใครล็อกได้ปะ พี่โดนล็อกได้ปะ
โดนโดนโดน
พี่พี่สโมกพอดีเลยเดินซ้ายพี่ล็อกได้ซ้ายนะ เดี๋ยว
อะไรวะ
ตรงเห็นก็ได้อยู่
วงกลับมาได้ไงวะ
เริ่มแต่งกายตัวเองอีกครั้ง ใครที่ไม่ค่อยได้กินเราแค่
มาจากวง
ไม่โผล่เลยวะ
ไม่มี
มันอาจจะวนไปหลุมสงครามปะ
ไม่มีไม่มีกลับไปละแต่ไปเล่นนู่นหมดละ
รอยิงพวกไอ้เนี่ยกลางทุ่งได้นะพี่โดน
มันจะปีนขึ้นใช่
น่าจะมีขับรถมูฟกันอยู่
โอเค สองสองได้ปะกับเขาอะ
เออสองสองเลย
สองแบบ
เริ่มวันเพ็ญแล้วอ่ะ
พี่เล่นกับโท
ได้ยินใช่ปะพี่แมน
เออฝากฝากเตือนน้องให้เรียนไว้หรือไม่ก็
อืม
อ๋อไอเวฟนี่หว่าเหี้ยขับลงมา
เล่นสุดไปเลยนะ เออก็คือเก็บของ
<laughs> นึกว่าพี่แมน
บนเขาก็เล่นไปเลยนั้นนอกจากมันขับทะลุลงมานะพี่แมน ทะลุขึ้นมาเลยอะค่อยถอย
อือฮึ
เติมน้ำมันแบบ
ถอยตายก็เล่น
ตอบแบบทหารดีรับทราบ รู้เรื่องตอบเงี้ย
รับเรื่องครับผมเหมาะสมครับนายได้เรื่องครับเฮีย
เออ
จัดไปครับเสีย
เออ
<laughs>
ครับเส
ครับบาบู
โอเค ฉันต้องการแบบนี้เท่านั้นแหละ
ตรงนี้ขึ้นได้นะ
ศพอยู่ไหนหมดวะ
เอ้ยเหี้ย
ใครอยากนอนยิงอ่ะ
จุดหน้าตัวเอง
คนเขียวไปไหนหมดวะ
ศพอยู่ไหนหมดวะอีกศพหนึ่งอยู่ไหนวะ
ตกใจ พี่ใครวะ อยู่บนบ้านนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ตัวนึง
ได้อีกตัวหนึ่งอ่ะ
นี่บ้านพี่
อยู่
ชั้นสอง
บ้าน
นะพี่
ห้าสิบปีวงมัน
ที่แม่ลงมาใหม่เนี่ย
ชีวิต ยาก
ลงมาหากระสุนเขียว
ยากเลย เอ้ามึงซ้อมเหรอเนี่ย มึงซ้อมเหรอ
เอา
เอ้ามึงมึงซ้อมเหรอ
ทำไมอ่ะพี่ไม่ให้ทีมซ้อมเหรอ
เฮ้ยใช่มันเปลี่ยนไงไงวะ
อาคาเดมี่ไม่ซ้อมเหรอเนี่ย เออ
ซ้อมดิเฮียมันยังลงซ้อมกันอยู่เลย
อะคาเดมี่ยังซ้อมเลยแล้วชุดหลักไม่ซ้อมจะเป็นมืออาชีพได้ยังไงอ่ะ
ตอนสิบสองขับรถเล่นเด้อ
แล้วบิ๊กชอบก็ไม่มีดิ เอ้ยมีน้ำมันป้าโหลน้ำมันจะหมดลืมดู
มีชั้นสอง ชั้นสองบ้านตรงระเบียงก็มี
บ้านมึงเลยเหรอ
คนมันไปไหนหมดวะไอ้เฮีย
กูว่าหน้าไปแน่นฝั่งนู้นอะ
นี่ไง
ฝั่งซ้ายอะ
ไอ้สัตว์
ชั้นสองอ่ะ
ตอนแรกวงมันไปซ้ายอะดีลงมาเฉย
เข้ามา ระเบียงก็มี
สิบวิห้าวิเอ้ยจะโมงยาไปนะ
ไอ้
เย็ดเย็ดเย็ดโว้ มันมันมันอย่างเงี้ย
เนี่ยไปเล่นปั๊มก่อนก็ได้นะ
เฮ้ยกูกูขอเก็บไอ้ดอกบอลดิ
เอ๊ะบนเนินนี้มันเล่นไม่ได้นี่หว่า
แลมโบแดงใครวะใครใช้ปะแลมโบแดงอะ
พี่พี่พี่
เอ้ยรีบไปยึดปั๊มนี่เดี๋ยวโดนแทรก
ใครวะ ไปดิขึ้นมาดิ
พี่ชายลำโบดอะ
จอดทำอะไร ไปดิ
ไปเติมน้ำมันอยู่ไอ้หลัง
เอ้ยมันเข้าไปแล้วเอ้ยไม่เข้าไม่เข้าทะลุไปต่อว่ะ มันทะลุขึ้นไปเอาบ้านบนน่ะ บ้านหน้าสะพาน ยืนหลังไว้ก่อนก็ได้ผมไม่น่าโดนซุนนะ
โอ้ ติดวงอ่ะ
ยืนไว้บนเขาอ่ะค่อยเข้าอ่ะ
อืม
ยืนเขาไว้ให้มัน
ผมเล่น โดนผมยิงได้
สิบสองยังมีอยู่นะ
ไม่มีใครมา
ตีนี้มาจากสิบสองเหมือนกันนะ
แต่งจอดรอบไอ้เหี้ย เออสิบสองรถพังเมื่อกี้ เห็นรถพัง
หลุมทหารนะมีชัวร์ที่ ที่ที่มันมาจะมาเคลม
แต่ปั๊มเล่นต่อยากว่ะ
ช่างเราพี่ไว้ได้ วงมันเป็นอะไรกับวงมาก
เอางี้เอางี้เอางี้เล่นตีไปเลยเดี๋ยวาครับเขียวกู ได้เล่นอยู่ปั๊มไม่น่าได้ยิงอะไรอะได้ยิงแค่บ้านเพื่อน
รถมาหลังนะมีอยู่นะ
เนี่ย
รถส้ม
อืมกูนอนเนียนรอประกบหลังให้อยู่
อืม
ไปไปนู่นแล้วนะ
คนขวาเลยวะอาจจะเจอมันนะ
ผมไปนู่นเลย
สัตว์ยิงทำเหี้ยอะไร
เอา ทดสอบรีเฟกไง
กูก็ดูว่าเราโดนตัด
<laughs>
ไอ้หน้าหนังกูก็รีบลุกเลยเมื่อกี้รีบขึ้นรถเลย
โอ้วนไปขวาแล้วมันไปยิงกันฝั่งนู้นอย่างเยอะ
ให้รอมันไปให้เราก่อนปะ
เก็บเอาดับ
มันอาจจะเล่นได้
ไม่ไม่มันไม่น่าไปนะมามาช่วยเช็คกับผมคนหนึ่งเด็ก
เอ้ยมันจะขับไปหลุมทหารเว้ย
ได้น้อง
พี่มาพี่มา
มันปาดหลุมทหารด้วยไอ้คูเป้คันนั้นอะ ฝั่งขวา
ผมทหารเหมือนลงบ้านไปเลยมันไม่ได้เล่นอ่ะ
เฮ้ย
ตกนะน่าจะตกไอตี้ที่กำลังมา
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ เออ รอรับกลางทุ่งเลย
โหสโมกขึ้นบ้านนอกวง
Marked a location.
โอ้เฮียก็ตกชิบหายไปนะ
กระตุกชิบหายอ่ะเออ
มาแล้วขวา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  ไปบ้านเรา
กลับกลับบ้านเรา
มาที่หามาดิ ดิบดิบดิบจอดจอด ไหน
ตกชิบหายเลย
แล้วก็ ขอพี่จอดนะบนหัว
มีอีกปะ
มาฟ้า
เดี๋ยวตีเดียวกันตีเดียวกัน
จอดคันเดียว อืม ไปยังวะวนดูก่อน
บ้านกูไม่มีคนนะ
ล่าสุดเห็นหัวมันโผล่
เล่นกันไปเลย เล่นอยู่ในวง
มาเคลียร์ตัวนี้ได้โทรตัวเดียว
ตรงหินนะระวัง
ไป ลงเลยลงลงเลยลงเลยไอ้เหี้ยมึงมาโยน
อ๋อ
วิ่งมาหารถกูเองเว้ย
เออได้ เอ้ยขวายิงกันปะ
ใช่ใช่สิบเจ็ดกับสิบเก้า
เดี๋ยวพี่ลองไปลองแจมกับข้างบน
เนี่ยแจมเลย
สิบเก้าสิบเจ็ด
โหยังแรกอะฟอเฟอร์รี่อะฟอรี่เฮีย
หลังน่าจะเคลียร์แล้ว
เหลือแค่น่ะ
ห้องเห็ดมีปะ
ศพผมอะ ขับรถวนเล่นอยู่มันอะ ที่หัวสะพานอะต้องรอรับที่หัวสะพานอะ
เฮ้ยบ้านผมมีนะเว้ย
อืมพี่รอเขาจากมุมนี้เว็บถ้ามัน
บ้านฟ้า
前方に敵がいるよ。
ถ้ามันจอดอย่างนี้พี่ยิงฟรี
ระวังมุมใครเปิดปะ
ดูลองดู
ชั้นสอง
Watch out!
ไม่เปิดไม่เปิด
เฮ้ยอยู่ห้องน้ำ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 
Watch out!
กูหนีไม่ได้อะแม่งรูปิดในห้องน้ำ
ระวังบนเนินกูจอดเล่นยิงนะโถเนิน
Watch out!
พี่พยายามมองให้อยู่ยังไม่เห็นนะ
ไม่รู้มันเปิด โอเค
แต่ถ้ามันขับเลยไปจอดฝั่งเองอ่ะพี่มองไม่ได้
ป้อมเห็ดสโมกพี่ลง
ป้อมเห็ดมีแล้วเว้ย
เออ
อืมชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ใกล้เองมีป่ะเวฟเอ้ยเนี่ยมันขับอยู่นะเวฟ
มีขับเล่นอยู่เออขับเล่นกับผมอยู่
อืมแต่มันไม่ได้ขับฝั่งพี่ว่ะ เดี๋ยวพี่รอไปพร้อมวงแล้วกัน เห็นละ
ชั้นสองไม่มีป้อมเห็ด
อยู่เนี้ย ตัวนึงหลังกำแพงอะแถว
Watch out!
มันขับให้ผมลงไปยิงแล้วเพื่อนยิงอ่ะ
ห้องน้ำ
โอเค อยู่กำแพงนี้เลยเหรอโท
อยู่ห้องน้ำพี่ ปั๊มยาน้ำอยู่
ในห้องน้ำกับบ้านชั้นสองใช่ปะตรงนั้น
ใช่
เหมือนมันจะเล่นหลุมนี้เลย
อืมวงหน้ามากดมันได้งั้น
ดอมเออดอมขับมาเล่นอีกคันหนึ่ง
เหมือนไปแล้วว่ะพี่ดนไม่หลังห้องน้ำก็ชั้นสองอะ ยังไม่เดินออกเลยวงกินห้องน้ำแล้ว
ที่รอยิงได้อยู่อะ ถ้า ยิงได้กลับปีอยู่
ผมล็อกให้ได้พี่มันถ้ามันขึ้นมาเข้า
เอออยู่หลุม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 ลึกมีตัวเพิ่งเข้าวงมา
โอเค
ลงไปซ้ายนะ
สองตัวให้สองตัว
มันโดนยิงหลังปะ
มันโดนยิงปะนะ เออเหมือนโดนยิงเลย
สิบสามนับสองอ่ะ หลังหินนะพี่มันเออเหลือตัวเดียวเราสิบสาม
บ้านสองชั้นหายไปแล้ว
พี่ปั๊มยานะเว็บ
ขับปาดเล่นให้นะเออเออน่าเหลือตัวคูเป้
พี่ช่วยยามันพี่ต้องสมมติเป็นขวาก่อนพี่ต้องสมมติเป็นขวาก่อนรอแป๊บนึงน้อง
เยอะปะวะตรงนั้นอะ
เดี๋ยวขวายิงพี่ เต็มที่เต็มที่
วนไปเล่นดินี่เหนือวงด้วย
เหลือสองตัวเหลือสองตัวมาช่วยหน่อยเออเออเออ
เวฟพี่เนตได้เวฟพี่เนตได้ รอรอรอ
ช่วยหน่อย
พี่เนตแบบไม่หน่วงเวลานะพี่เนตส่งให้
อยู่ตรงนี้อุ้ยโอ้โห ตรงนี้สองตัว
ขึ้นรถขึ้นรถ
อยู่บนรถอยู่บนรถ
ขึ้นรถโยงรถ
ยังอยู่ยังอยู่ตรงนี้
เอาตัว
ตายตายตาย เซฟเวฟได้
เจ๊
สโมกมา
กูไปรอกูไปรอดูขวาให้เหมือนเดิมนะกูไปรอกันขวาให้นะ
สโมกไม้หน่อยสโมกไม้หน่อยสโมกไม้หน่อยพี่โดน
เดี๋ยวสมองไม่ออกได้ละ
ผมอยู่นี่พี่
ยิงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยรถเป็นบนเนี่ย
วงมา
ชุบได้ปะไอ้แบก
กูรอกันขวาให้อยู่
สมองไม่ออกไอ้เวนเลย
แบกแบกแบกขึ้นรถดิแบกขึ้นรถดิ
前方に敵がいるよ。
ยิงไม่โดน
สวยพี่ บ้านบอกกันนะ ไม่เกี่ยวเลย
เดินมาเล่นได้
เหลือแค่ข้างในเมืองแล้วเออเหลือแค่ข้างในเมืองแล้ว ชุบเสร็จพี่โดนไปเล่นเลยก็ได้ ยา
อืมอืม
หมดละเต้น
เอ้ยมันซ้ำตายไปตัวหนึ่งอ่ะ
บนบ้านอะ
กูไปชิดบ้านด้วย เดี๋ยวสามตัวนะ บ้านยังสองตัวหนึ่งโท
กูมาเช็ดบ้านนะ
เล่นเลยเป็นเล่นกันเลย
นกตัวหนึ่งชั้นสอง
สามตัวครบบ้านอยู่บ้านสามตัวครบบ้านสามตัวครบ
เนี่ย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 
ต้องขวานกตัว
รูด
ชั้นหนึ่ง
พี่ปั๊มยา ชั้นหนึ่งตัวเดียวโทรมาดิมาดิตั้งหนึ่งตัวเดียวมาดิมาดิ
เข้าไปเข้าไปเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
マークに向かって。
รออยู่เลย
รอน มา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  เดี๋ยวชั้นสองอะ
ชั้นสองน่า
ดูหน่อย
ชั้น
จะชุบกันนะ
ครับผม
สองสองตัว
ได้คิวไหนเฮียมันตายวงวะน่ะ ดีปะ
ไม่มีว่ะ
เขาหินใกล้อย่างงี้ไม่มี
เฮ้ยจะตกใจสัตว์ บ้านในรถจอดเลย
บ้านล่างประตูมันไม่เปิดเลย
เออก็ตกบ้านบน
หมดไวจัดอะ
เราเรื่องวงหน้าแบบ เอ้ยอมอมป่วยคุย
เอ้ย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  เอ้ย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  โอ้ยเอ้ย
รถคันน้ำมันหมดปะเดี๋ยวเติมให้มีน้ำมันอยู่
ครึ่งถัง
ขึ้นมาดูดิเบ๊ะ
มีเยอะอยู่ ต้องเล่นอยู่ตัวเดียวใหม่ที่บ้านบนนั้นนะ
โอ้ ทุกคนเลยเว้ย
เรียกมาแบบ
ยิงกูได้ไงวะกูยิงไม่ได้
ตอนนี้ยังไม่เห็นทางออก บ้านหลังเงียบอะ สิบวิวงอัพ
อืม
โอ้เหี้ยโดน
อยู่นี่ก็
เดี๋ยว
อยู่นี่ก่อนก็ได้ รอตีเข้าไปเลย คนกลางวงมันไม่เล่นกันนะ รอรับไปตีหลังนะครับ ผมเล่นบ้านให้อะ คนไม่อยู่แต่ขอบวงกัน เฮ้ยเฮียบ้านหัวคุ้ยนี่มีสโมก สโมกออกเหรอวะ
เฮ้ยมีอาการไหม
ทางบูธแต่ถ้ามีอาการทางนี้ไม่มีอาการ
หันกลับมาทางนี้มีอาการหรอพี่แมนส่องในบูธเห็นปะ
ไม่ไม่ชัวร์เนาะ
ไม่มีนะริมน้ำตัวนี้
มีปะ
ไอสัตว์นี้ก็ยิงกูดัง
เออเชื่อยิงไม่หยุดเลยเออเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
มีมีมี มันม้วนจัดเลยวะจริงหมด
ยิงกันจัง กำลังจะขึ้นรถออกละบน รถออก หน้ามาทางมาร์คเหลือง ขอหน้ามีคนบ่ะขอนะนะนะ มาร์คเหลืองใหม่
前方に敵がいるよ。
ตรงนี้เงียบพี่มองอยู่ตลอด ยังไม่เห็นคนเดินยังไม่เห็นคนโผล่ด้วย
เดี๋ยวตรงนี้มีคน
ใช่มีคนใกล้แล้วเหรอวะริมเลยอะ
มันไปจากไหนกันนะ
บูทน่ะ
ตีมันนะ
อืมที่บ้านบน
ดีไหมนะ
เออบูทมีบูทมี เสียงรถมา
ตัวซี่นะครับเพราะตามสถาบันกันก็ยาก
เย้ คนไม่ได้ตายเยอะ ได้เล่นมันมันไหนเยอะสุดท้าย
อะไรไม่มีคนหรอวะ
เล่นนี่ก็ได้เล่นฝั่งซ้ายนี่ก็
มันยังปิดวงอยู่เลยนะ
ไปดูไอ้กระต๊อบดูกระต๊อบให้หน่อยเดี๋ยวใครเอาไปสับอะที่เดินมองเห็นปะมาร์คเหลือง
มักเหลือง ต้องให้แมน
前方に敵がいるよ。
บูธจะวิ่งข้ามไว้
อ๋อ
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
หรอ
เออมีคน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 มาร์คเหลือง
สามตัว รอดู
มีคนเอาไหม
ไปเคลียร์ดิ
เฮ้ยเหี้ยมันยิงล้อกูแตกเลยเหรอ
เจ็บตัวหนึ่งอะ วิ่งเข้ากระดังไปสองตัว เออวิ่งออกนอกวงแล้วนะพี่นะยิง
มันจะวิ่งออกจากขวากระดัง
เจ็บบีมงจะบีบนะ
前方に敵がいるよ。
มารอตีมาร์กเหลืองนะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ต้องก็ได้ถ้ารอรอรับตรงนั้นเล่นมาร์คเหลืองนี้ก่อนก็ได้งั้นนะ
บ้านหน้าเข้าได้อะ วิ่งยังวะ
เออนะโทนี่อย่าลืมรถนะน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวตีหน้า ได้ได้ได้คิวบูก็ได้
พี่เข้าไปก่อนนะ
มาที่มาวิ่งแล้ว
ปล่อยให้ได้ยิงกันสองคน
เออ
อยู่ข้างหลังนะเว้ย
กันแล้วกันแล้ว
จะมาเข้าอ่ะ
ลุงกำแพงตัวหนึ่งอะสองตัวเลย
มีโทรตรงกำแพงเออ
เออสองตัวเลย ปั๊มยาน้ำอยู่เว้ย รถเหลือคันท้ายใช่ปะ
ใช่อยู่บนเขาอ่ะ
อืม
โอเค
ต้องรับพี่ด้วยนะ
เออเดี๋ยวผมไปเอาให้ ผมไปเอารถนะพี่ดูไปเลย วิ่งวะ
ท็อปมันอยู่ไหน
ยังไม่วิ่งยังไม่วิ่ง
หลังรถหลังรถ
前方に敵がいるよ。
เรื่องมันขโมยอีกอะตัวหลังกำแพง
เอาเถอะปะเอาวงนี้
นั่นน่ะ รถจะระเบิดมา แม่งยิงรถเรายับเลยไอ้เหี้ยมันไม่ยิงเรามันยิงรถอะ
บนเขาผมมีนะมันจะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งฝั่งมักเหลือง
นอกวงกำลังเข้ามานะฝั่งกู
อือฮึ
มันอยู่ไหนวะ
マークに向かって
ไอ้ระวังนี่ยิงด้วยนะเว้ยมา
前方に敵がいるよ。
มาฟ้า
มันยังไม่ข้ามมาเลยอะน่าข้ามมาแล้ว
บูธอยู่ตรงไหนอะ
ดูแถวเนี้ย
ไม่รู้ไม่รู้จุดเว็บ
ถ้าข้ามมาถ้าข้ามมานะข้ามมาแถวที่กูมาร์กอะ
วง วงกูต้องรอรับไอ้เฮียมักเหลืองเอ้ยมักฟ้านะ
เออมันข้ามมา
ขึ้นมาเล่นกับผมอีกคนนึงได้อะ
ข้ามมาแถวเนี้ย
พี่เดินมาเลย
เอ้ย ขึ้นมาหมดเลยก็ได้
เออ
มีตัวนะเว้ยต้องมีอีกตัวหนึ่ง
โซเล่นบ้างก็ได้แต่พี่วิ่งขึ้นไปเล่นกับเพื่อนเองเอารถไปเล่น
ปล่อยมาเลยปล่อยมาเลยก็ได้รับบ้ารับข้างบนมันก็ได้ง่ายอยู่
ไม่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 ต้องไม่ต้องเล่นไว้เล่นบ้านไว้คน
โอเค
ผมเล่นบ้านมันติดบ้านยาวอยู่ผมไปเล่นบ้านเล็กขอบวงอ่ะ
นึง
อืมเล่นไปเลย
กูแหลกอะไรวะ
ไอ้ขวายิงกันป่ะน่ะ
มันยังมีนะเว้ยนอกวงอ่ะบูทอ่ะระวัง
บอกกันเหรอ
ขับออกแล้ว
เดี๋ยวมาหาติ๋มกัน
ชุบเพื่อนไอ้เฮียนี่ชุบเพื่อน
ตัวหลังหินเจ็บไหมเว้ยตัวหลังหินต้องเข้าวงนะตัวนี้เจ็บ
ทีมสิบเอ็ด น็อกน็อกน็อกตัว
ล็อกว่าหลังหินอะโอเค
น็อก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 เหลือเหลือตรงนี้สองตัว
กูมึงล็อกให้กูได้ใช่ปะเห็นหมดเห็นหมดเลยใช่ปะ
รถเจ็บเหรอ
ล็อกได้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 
โอเคโอเคกูจะไปเมเนจ เพื่อนมันน่าแจ้งแบบ มันขโมยใช่ปะ
ใช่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 เห็นสโมก
อืมมันจะสโมคเข้าวงมันจะสโมคเข้าวงไว้
เดินเข้าไปแล้ว เฮ้ย โอ้เพื่อน โอ้มันจุ่มวงไอ้เหี้ยอยู่แต่สโมกเลย
ไหนวะ ซ้ายเหรอ
เออ หน้ากำลังเดินขึ้นมา
อืม
เอาไม่ได้นะปัญญา
เออพี่โดนรอให้อยู่
พี่โดนเล่นกับพี่แมนไปนะ
อืมอืมอืม
อยู่ไหนดอนบอกหน่อยเจเน็ต
หลังหินหลังหินหลังหินบน
ยังไม่ตายเลยไม่รู้มันชุบเพื่อนหรือเปล่า
นี่
ไม่มีเน็ตไม่โดนเลย
กระต๊อบมีคนนะ
เออกระต๊อบมีตัว กูว่ามันรอดว่ะซ้ายอ่ะ
เออกูว่ามันรอด
หรือมึงซ้ำให้กูวะ
อาจจะวิ่งถอยแล้วไหมแมท
ไม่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 
กูถอยได้กูถอยได้กูชิวกูชิวเดี๋ยวกูถอยไป
ไม่โดนลักก็ชุบแล้ว
กูบีบมาไปเล่นขวาอยู่
มันจะมาเล่นหน้าเราเนี่ย
ปีกแม่งไวเกินไอ้เหี้ยอ่ะ
เฮ้ยมีคนนอนอยู่
มันถอยไปหมดเลยเว้ยถอยไปเล่นหลังเนินหมดเลย
อยู่ฝั่งตับอะ
เอ้ยมันขับวนหลายรอบไปแล้ว
เฮ้ย
แม่งขับวนไปทางมึงนะ
เฮ้ย เจ็บ ตับอะ ขวามาขวามาหิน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 ใหญ่พี่ต้องหินใหญ่มองหน่อย
หน้ากูมีระวังระวังหิน บอมยานะ
หินใหญ่หินใหญ่
อืม
เกียร์ขวา เดินได้นะพี่แมนเพื่อนล็อกได้ปังงานเสร็จอะ
เดินเลย
อืมเดี๋ยวข้ามไป
เดินซ้ายนะเว้ย
เดินไปเดินไป
ซ้ายมันเปิดเว้ย มันกูต้องระวังซ้ายไม่ใช่หรอก
มีเนตป่ะมีเนตป่ะมีสโมกปลาปิดหน่อยดิ
ไม่มีเราหมดทุกอย่างแล้ว
ดูหลังหินหน้าเลยหลังหินขวาเนี่ยหลังหินใกล้อะ สู่ชิดเลยอะ